สวัสดีครับวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณมิ้งนะครับคุณมิ้งได้เอารถเบนซ์นะครับ C300 นะครับเข้ามาทำแอร์นะครับเราไปดูกันนะครับนี่คือรถBenz-C300 นะครับที่ตู้แอร์ พังนะครับเราก็ทำการรื้อ นะครับ นี่นะครับตอนนี้หัวหน้าช่างแมนกำลังทำการรื้อรถBenz-C300 นะครับเพื่อที่จะเอาตู้ออกมา ทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ นี่นะครับ C300 เข้ามาทำการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ ไม่ว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับหมั่นพยายามล้างแอร์ทุกๆ1 ปีหรือ8 เดือนนะครับทุกอย่างก็จะ flow แล้วก็จะไม่มีการเป็นอย่างนี้เด็ดขาดเลยนะครับยิ่งเป็นรถยุโรปด้วยแล้วนะฮะการโดนความร้อนนะฮะญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกับ รถ ที่อยู่ในฝั่งยุโรปนะครับที่เมืองไทยเป็นอากาศที่ร้อนแอร์ทำการทำงานหนักนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อออกมานะครับเป็นอย่างนี้
ไม่ใส่ออกงานก็พอ
นี่นะครับเรารื้อแผงคอนโซล
จะไม่เนียนเนียนอ่ะ
ของรถBenz-C300 ออกมา
เวลาออกงาน
อย่างนี้เลยนะครับนะฮะเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถเบนซ์นะครับ C300 หรือรถเบนซ์ต่างๆที่ ตู้แอร์ เสียนะครับเข้าไปศูนย์ก็ราคาสูงนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนที่ถอดตู้ออกมาเลยนะครับ แล้วรถBenz-C300 นะครับก็ เปลี่ยนตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับตอนนี้ หัวหน้าช่างคิมกับช่างแมนนะครับกำลังประกอบนะฮะกลับไปเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับBenz-C300 นะครับ ที่ มีตู้แอร์ ที่รั่วนะครับเรารื้อออกมาแล้วก็ประกอบกลับไปได้เช่นเดิมนะครับแล้วก็พ่นฆ่าเชื้อโควิดแล้วก็เชื้อแบคทีเรียด้วย ไฟทอนไซด์นะครับแล้วก็เบนไซออนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถเบนซ์นะครับไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าแอร์ไม่เย็นหรือแอร์ตู้รั่วนะครับคอมเสียนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเรามีช่างที่ชำนาญงานนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาสร้างสรรค์ผลงานให้ เพื่อนๆแล้วท่านลูกค้านะครับได้รู้นะครับว่ายังมี ร้านที่ทำให้ท่านได้ประหยัดเงินไปได้หลายหมื่นบาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจถาวรออโต้ชอปแล้วว่าฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับBenz-C300 คันสวยคันนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนตู้ แอร์นะครับสำหรับคอยล์เย็นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้ประกอบเสร็จลองรอเช็คเรื่องความเย็นนะครับนี่นะครับสำหรับรถBenz-C300 คันสวยคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าลูกค้าท่านไหนอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องแอร์ฟิล์มเครื่องเสียงก็สามารถ โทรมาสอบถามได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพจร้านถาวรออโต้ชอปและฝากกดติดตามใน YouTube ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้ความรู้กับท่านลูกค้านะฮะโดยที่จะไม่ต้องไปเสียเงินเข้าโชว์รูมแล้วก็เสียเงินแพงๆนะครับและใช้เวลานานๆนะครับอย่าลืมนะครับ ชอบและประทับใจในคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชอบและประทับใจในคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ